วันนี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเป็นประธานในพิธียกฉัดพระประธานและทอดพระป่าสามัคคีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถที่วัดอุโบสถวัดสุทนตําบลทุ่งใสอํเาเภอสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจะเป็นการเดินทางไปเช้าและกลับในช่วงเย็น ที่ที่นายทักษิณเดินทางไปถึงที่วัดได้มีประชาชนมารอให้การต้อนรับจํานวนมากและต่างตะโกนดีใจที่นายทักษิณเดินทางมาเยี่ยมเยืยนถึงจังหวัดหลังจากนั้นนายทักษิณได้เข้าไปยังอุโบสถวัชทนเพื่อเป็นประธานในพิธียกฉับพระประธานและทอดพระปาสามัคคีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสมทบทุนขอสร้างโบสถ์ในพิธีฝหวคร โดยการเดินทางในวันนี้มีรัฐมนตรีและสส,สหลายท่านร่วมคณะด้วยอาทิพันตำรวจเอกทวีสอดซองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนเอกนิพัฒนทองเล็กผู้ช่วยรัฐมนตรีนายก่อแก้วพิคุณทองนายอนุสรเอี่ยมสะอาดนายครูมานิตสังคุมสสจากพรรคเพื่อไทยนายเสริมศักดิ์ปงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ภายหลังการทําพิธีเสร็จสิ้นนายทักษิณและคณะได้ไปพบปากกับประชาชนที่มาร่วมง,งานซึ่งประชาชนต่างก็ดีใจที่นายทักษิณเดินทางมาในครั้งนี้พร้อมบอกว่านายทักษิณเป็นนายกในดวงใจเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองส,สวัสดีครับพี่น้องชาวสีชนและชาวนครศรีาาธรรมราชที่รักคารพทุกท่านครับ ผมชื่อทักซินบนแรงตายไม่ได้ก็ดีใจครับได้มีโอกาสมาทำบุญกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชโด,ดยที่ทางคุณเต้นเป็นคนชวนผมบอกว่ามาร่วมทำบุญกันดีกว่าก็ผมทำแตกงานถ้าได้ทำบุญบ้างก็สบายใจดีวันนี้ก็เราอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับมาทำบุญด้วยกัน ก็หวังว่าพี่น้องคนไทยทุกคนแล้วก็ส่งบุญไปถึงคนไทยทุกคนว่าเราอดทนกันอีกนิดหนึ่งเราก็คงจะพ้นภาวะที่มันย่ำแย่มานานก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจเราบอบช้ำม,มาหลายปีมันเหมือนเส,ส,สมือนบ้านตอนสมัยต้ยมยำกุ้งเนี่ยหลังคามันพังมันซ่อมง่าย แต่สมัยนี้ตอนนี้เนี่ยฐานลากเสาเรือนมันผุมันซ่อมยากขึ้นแต่ก็ซ่อมได้ขอใช้เวลานิดหนึ่งแต่ซ่อมได้นะครับวันนี้ก็นายกอิงก็ทำงานหนักเมื่อวันก่อนก็ไปส่องดูว่าทำไมงานมันถึงไม่ออกก็พบว่ายังมีเงินค้างท่อในระบบวบประมาณอยู่จำนวนมาก โดยที่ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็ผลักดันออกไปได้เศรษฐกิจก็มีโอกาสจะเติบโตได้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนายกอองจะผลักดันให้เงินออกสู่ประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นโดยเร็วนะครับก็บอกพี่น้องว่าขอให้มีกําลังใจวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีละเรามาทมําบุญร่วมกันเพื่อจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆของประเทศไทยนะครับก,ก็อยากเห็นคนไทยรักสามัคคีกัน ไม่ว่าภาคไหน,าไหนาศาสนาไหนแล้วเมื่อเราเป็นคนไทยเราต้องรักสามัคคีกันเพราะวันนี้ลําพังแค่สามัคคีกันเนี่ยก็ยังแก้ปัญหาชาติยากแล้วถ้าไม่มีการสามัคคีกันแยกแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งไฟก็ยิ่งแก้ยากขึ้นหนักวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราสะสมปัญหามาตานก็เมื่อผมกลับมาเมื่อมีพระบรมราชองการลดโทษให้ผม ผมถือเป็นพระแหลกนะฐคุณอันยิ่งใหญ่ที่ผมจะต้องสำนึกแล้วก็ทำตามพระบรมราชุณาการทุกประการนั่นก็คือท่านให้ทรงมีรับสั่งในพระบรมราชุาการว่าให้ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองผมก็จะทุ่มเทจนชีวิตหาไม่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจและมาต้อนรับ ขออนุโมทนาบุญให้มีความสุขทุกคนครับดีครับท่านครับก่อนที่ท่านจะเดินทางจากนั้นนายทักษิณและคณะจะเดินทางไปรับประนหารกลางวันและเดินทางกลับกรุงเทพมหานครสวยตาเรืองจิตวีพอรเตอร์สรายงาน